วันนี้มาเปลี่ยน ซ่อมหม้อต้มแก๊สนะครับ หม้อต้มแก๊สแตก ไม่อยู่ประมาณ 270,000 ครับ ช่างกำลังทำการ รื้อซ่อม ตอนนั้นก๊อกมันแตกก็เลยไม่ได้ใช้ถอดออก นะครับ
ยังจำภาพแล้วก็
ตัวนี้แพงไหมเนี่ย
ชุดนี้เหรอ
ตัวนี้จะวาน1,200 1,200 1,300มั้งครับ
เขาเรียกอะไรโซลินอยด์อ่ะ
ครับ น่าจะไปชุดนี้
อืม
1,200
เออ โอเค ช่างฝีมืออาชีพนะเนี่ย เก่งมาก กรีนทู ลาดปลาเค้าครับ แถวนี้ เคยมาติดตั้ง 2-3 ปีแล้ว แต่ตอนนี้แตก ท่อแตกท่อข้องอแตกก็เลยไม่ได้ใช้ใช้แต่น้ำมันอย่างเดียว นะครับ ก็เลยมาหาช่างเก่าที่เคยติดตั้ง
อย่างนี้บัวแล้วนะเนี่ย
อืม
แต่มีโอกาสมันไม่ตัดเป็นแก๊สเลยนะ
ยังมันบวมหมดแล้วได้เปลี่ยนไปได้ไหมหรือว่ายังไม่เปลี่ยนครับ
อะไร
อย่างนี้ว่ามันบวมไปหมดแล้วครับ
ติดแก๊สซิลินอยด์
มันก็คือจะมีโอกาส ไม่ตัดเป็นแก๊สได้
อืมโอเค ใช้เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยนรวมค่าใช้จ่ายดิ
เท่าไหร่ครับเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าสมมติว่า น่าจะเปลี่ยน ตัวนี้ด้วยใช่ไหมตัวนี้ด้วยน่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึงนะได้หม้อต้มลูกใหม่เลย
เปลี่ยนคือหมายความว่าเปลี่ยนตัวนี้นะ
นี่เดี๋ยวผมบอกค่าใช้จ่ายให้นะครับนี่ผมแค่คิดให้คร่าวๆให้ก่อน
ถ้าน้าจะเปลี่ยนซิลินอยด์ด้วยแล้วก็นี่ด้วยน้ำซื้อมอเตอร์รุ่นใหม่จะดีกว่า
อืม
จะคุ้มกว่า อันนี้แล้วแต่น้านะ
เออ
นี่ท่านว่าเปลี่ยนตัวนี้ใช่ไหมมันอยู่ประมาณ1,200บวกแวตอีก7%
อืม
แล้วก็ส่วนก๊อกหม้อต้ม โอ้ยบวก 7อันนี้แค่ยังไม่ลงยังไม่บวกค่าบริการนะครับ เจียวประมาณนี้ละ1,712 บาท
อืม
ถ้าว่ายังไม่บวกค่าบริการนะครับตัวนี้
อืม
ถ้าสมมติว่าเป็นหม้อต้มลูกใหม่ แบบเป็นก๊อกทองเหลืองเลยบวกแวตอีก10%อยู่ประมาณนี้บวกกับค่าบริการอีก500
ไม่ถ้าลูกเก่าอ่ะรวม ถ้าเปลี่ยนไอ้ที่มันชำรุดออกแล้วก็เอาหม้อต้ม
แค่เปลี่ยนที่มันเสียใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณเท่าไหร่
บวกกับค่าบริการน่าจะอยู่ประมาณนี้ครับ
1,000 2,000
ใช่ครับ2,000 2,000 2,212
เออนี่แหละเอานี้เอาเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนเลยครับ
จัดไป
ส่วนเกินนั้นก็ไว้เติมแก๊ส <laughs> ตอนนี้นะครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่ จะถ่ายสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ